ยกอย่างนี้
มึงเอาข้างในหรือข้างนอก
เบี้ยวได้เบี้ยวเบี้ยว
มึงตบเข้าไป
เดี๋ยวมึงเมื่อยแขน เว้ยมึงยกตรงนี้ยกหลังคามัน
กูถึงไม่ได้ไอ้เหี้ย
ออกไป
มึงก็ช่วยจับตรงนี้ดิอีกฝั่งนึง
แล้วมึงช่วยจับหน้าอย่ากูยกข้างบนให้
เออ
มึงดูร่องอ่ะร่องมันอยู่ข้างใน
ไอ้เหี้ยทำงานเป็นทีมถ่ายวะไอ้สัตว์ดูพวกกูอะทำงานกันเป็นทีม
มีร่องเหล็กข้างในอยู่
นี่
เอา
ตีตีตีนกูตี
ตีนมึงอะโดนเข่ากู
เออ
ยังไม่ลงร่อง
ตีนกูโดนเข่ามึง
ไม่ลง
ข้างล่างใส่ลงดิ
ยกอีกยกอีก
ไอ้สัตว์
ไหนวะ
กูไม่เห็นเลย
ดูร่องอยู่มันมีเหล็กอยู่
ข้างบนขย่งเลยเนี่ย
เข้า
เหล็กอะไรวะ
ไอ้แจ้งมาไอ้ต้อมอ่ะ
ร่องอยู่เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้ใจใจยก
เกี่ยวลงไว้ลงแล้วนี่ เกี่ยวเหล็กไม่ถูกวะ ลงยังวะ
ยายกูขำไม่มีแรงยกไอ้สัส
เข้าแล้ว
เข้าเหี้ยเข้ารูนอก
ทำอะไรกันครับ
แล้วมึงไม่เอาเข้าไปข้างใน
มึงอ่ะมึงอะเล็งผิดรู
กูลงถูกรูแล้ว
เข้า ข้างล่างอะถูกแล้วมึงข้างบน
ข่วยเอ้ย
เอาไป เอา
มึงอยากให้กูขำสิ
เอายัง
แรงยกกูไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเอาไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยไม่ตรงตรงแล้ว
อ่ะเฮียอะไร
เอาเอาลง
เอาไปฟิตวะ
เฮ้ยข้างล่างมันลงแล้วนะ
ลงลงลงไม่ลงข้างล่างข้างบนไม่ลง ทุบเข้าไปเลย
ฝั่งมึงอะไม่ลงไอ้แบงค์
เอางี้เดี๋ยวกูยกมึงดูข้างบนไว้ดีนะ
มึงดูมึงดูสายตามึงดี
จัดได้กู
หนึ่งสองสาม
เออตรงแล้วบอย
เฮ้ยอย่าแรงเลย
ลงตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว
เกิดอะไรขึ้น
ตะปูหลุดเลย
ไอ้
เอาเอาเลยงั้นทุบลงมา
อ๋อเปิดอะไร เออ
เฮ้ย
ไอ้วะ โยนโยน
นี่มึงซ่อมหรือมึงทำลาย
ไอ้เหี้ยมันว่าง
โอ้ ใจกูขับไปหัวใจจะวาย
นี่กู ดูว่าถล่มลงมาแล้วไอ้เหี้ย
หัวกูด้วยอยู่ตรงนี้เลย
เอาใหม่ใหม่อันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีอะไรเขาดูไม่ออก
เหี้ยใจหายเลย
ทำอะไรครับเนี่ย
น้ำตากูไหลดิ โอ้ยมันลงมา ดูโอ้ยนึกขอกูพักเลยไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อมาตอบ
หนักขึ้นไปก็เยอะเลยเหี้ย
โอ้
ไม่ลงแล้ว
อันนี้ได้แล้วได้แล้ว
อ้าวอ้าวติดเลย
ก็มันลงไง
เดี๋ยวได้ไอ้เหี้ย
ไอเชือกไว้หลังเลย
อ้าวลงร่องแล้วพอดี
อ่า
มันลงอะไรวะ
ลงแล้วกูทำให้แล้ว
ลงเหี้ยอะไรมึงมันลูก
รู้ค่ะ
เอ้า
วิ่งเลงกลางเลยเฮีย
เอาเอาเหล็กอยู่นี่
เอาบอลเอาบอลผลแล้ววัน
โอ้ยเหี้ยคนละร่องเลยไม่ลงร่องเลยแหละ
มึงอะ
เอาดันเข้าไปมา
มึงให้คนตัวสูงดัน
เออปล่อย
เอาลงแล้ว
อ้าวเลย
เอาลงเลยลงกดลงมา
ได้ยัง
เออ
มันขยับไม่ได้เดี๋ยวมันลงร่องอ่ะ
สายเบาดีหายกูอยู่ตรงกลาง
มึงอะไม่มึงไอ้ไอ้จักรไม่ลงของมึงอะ
ลงแล้ว
ลงเหี้ยอะไรก็แก๊บก็แก๊บอยู่เลย
ก็มึงก็กดลงมาดิ
มันต้องกดลงใช่ไหมเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวผมด้วยนะ
อย่า
โกดดีๆนะ
มันมันลงแล้วว่ะเนี่ยมันติดแล้วเออ
มาแล้วสุดแล้ว อ่ะมันสไลด์ได้ก็พอจบแค่นั้นแหละ
มันตรงที่ไหนล่ะเหี้ยมันไม่ได้เลย
ไอ้
นี่ไงอะไรได้
โอ้ยวันดีคืนดีหล่นใส่หัวกูมา
หลุดมาเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่ามันเพเยอร์ว่ะ
แป๊บขอขอกูดูข้างบนหน่อยเอ้ยดูหัวฐานนี่มันเป็นร่องยังไงวะ
ว่ามันพังแล้วแหละ
ไม่ใช่มันมีร่องอยู่เนี่ยมันมีแค่เหล็กนิดเดียวเอง
เหล็กเหี้ยมันเหล็กหักวะเนี่ย
เล็ก
เนี่ยมีเหล็กหน่อยๆเดียว
หน่อยเนี่ยหน่อยไปเปล่า
อ่ะมึงก็เอาน้ำมาคายใส่เพิ่มเพิ่ม
เออเหล็กไม่ไม่มีหัวเหล็กเลยนะ
เออไม่มีหัวเหล็กเลย
ใช่เหรอแล้วมันอยู่มาได้ไงวะ
เนี่ยมึงลองมาแตะดิเนี่ยแตะดูแบงค์มันไม่มีนูนออกมามากเลยนะแล้วมันจะเกี่ยวอยู่ยังไงนะ
ต่อยจะ
เออ
สัตว์
เอาน็อตคาย
เอออ๋อมันเป็นอย่างนี้ไงเอาอันนี้ปิดไว้ข้างนอกไงมันเลยไม่หลุดออกมา
แต่อันนี้อันนี้เหล็กเหล็กเยอะเหล็กเหล็กสูงนะ
ก็นี่ไงนี่มันอยู่ข้างนอกอยู่แล้วมันต้องดันไหม
เออ ดันมันคงไม่ออกมาง่ายๆเอาเข้าอยู่ยัดเข้าไป
อันนี้อันนี้เอาเอาเอาแค่อยู่เอาแค่อยู่
ก็ดันเข้าไปก็เข้า
เออรูปรูปรูป เอาแล้วมันมีที่ที่ที่กั้นมันไปไหน นี่มันหล่นได้ไงวะ อ๋อเขาไม่เขาไม่ตี
ยก
มันต้องเข้ารูในแน่
อ่ะ
เอาเชือกเชือกเอ้ย
ถุงพลาสติก
มึงอย่าใช้กำลังมากดิวะเดี๋ยวพัง
เออให้มันแบบ
ปล่อยปล่อย
มันอยู่ในหน่อยอ่ะ
อยู่อ่ะ
ใจกระโหนใจ กระโหนใจ
ไปลงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวยืนหนีสิโอ้โหมึงใจร้อนจริงๆ
อ่าเล่นละเล่นนั่น
ไกลเว้ยไกลเว้ย
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม อย่าลืม
กูเชี่ยหนัก
เฮ้ยเฮ้ยเอาเยี่ยหลุดเลย
เดี๋ยวหลุดไอ้เหี้ยเฮ้ยมันได้แล้ว
อะไรของพวกมึงเนี่ย
ไอ้มันวิ่งวิ่งวิ่งเลยงั้น
เอาแค่ใส่ไว้ข้างในก็พอไม่ให้มันเกาะ
เออไอ้ตกใจ
คือเอาเนี่ยบล็อกเข้าไป
เออแล้วเนี่ยพอพอนี่มันเด็กที่สูงอยู่
อืม
เอาเนี่ยไปค้ำเฉย
ไอ้ไอ้นั่นมึงเห็นกูอยากเห็นด้านด้านในของไอ้เนี้ย
ไม่มีอะไรเลย
จะเลือกใหม่เหรอ
ไม่ใช่กูอยากรู้ว่ามันถ้าถ้ามันขายให้มันยืดให้เหล็กออกมาได้ป่ะ
ยืนได้
ง่ายมันลำบาก
เออ
ก็ไม่ลำบากเราใช้ควงไขออกมา
เออนี่เป็นไง
มีไขควงป่ะ
ไม่มี
มีอยู่แล้วมัน
เอาป่ะล่ะกูทำบางทีเฮี้ยไหนกูทำพัง
มึงอะมึงอะทำเลยแหละ
ว่าเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า เราเราดูนี่ว่ามันล็อกล็อกอยู่หรือเปล่าเพราะมันอยู่ได้มัน
จะบอกว่าเนี่ยที่มึงซ่อมในห้านาทีผ่านไปแล้วเนี่ย
แต่วันที่มึงมาแขก
เนี่ยไงมึงเพิ่มงานให้กูอ่ะเวลากูหมดอีกแล้ว
เอาหัวลงก่อนไหม เฮ้ยเอาเอาหาง
เอาเอาตูตูลงก่อน
เฮ้ยมา
ลงก่อน
เอาตู้ลงก่อนเหรอ
มึงไงจากมึงมาจับบันไดแล้วให้แจ็คขย่งดันกับกู
ไปข้างล่างจะลอกแล้ว
ไอ้พึ่งเฮ้ย
หมดยัง
เชือกเชือกกินเชือกอีกแล้วกินเชือกอีกแล้ว
มึงดันดันของที่ของที่มันเกะกะหลุดไปได้ไงวะ
มันมีที่กั้นอยู่ตอนแรกอ่ะ
เอาแล้ว
มันหล่นมาดี แป๊บนึง อ่ะอ่ะอ่ะดัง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 มีเสียง
ปล่อยมันตกมาก่อน
เอา
เบาๆ
ตรงแล้วตรงแล้วตรงแล้ว เอาดึงลงมา
ตรงตรง
ดัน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  ดันดันดันเลื่อนไปดิเลื่อนไปดิ
เดินไปได้เปล่า
เรือไปไหนล่ะ
ฝั่งนู้นไอ้ต้อมอ่ะเลื่อน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาแล้ว
เอาแล้ว
เอากดลงมาดิ
ชัวร์นะชัวร์นะ
เออ
กูไม่ได้ดันกูดันลงอยู่เนี่ย
หมดแล้ว
โหนเลยโหน
ไอ้เหี้ยฝั่งนู้นมันไม่ลง
ไอเนี่ยมันหลุด
ตอนนี้มันตอนนี้มันเข้าแล้ว
ไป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 อย่าเพิ่งไปไปไป อันนี้เข้าแล้วนะ
เข้าแล้ว
เออเนี่ยเก็บ
เออเนี่ยเอาไปเก็บ
เนี่ยอย่างเงี้ย
นั่นไงไอ้นั่นหลุดเลยนะ
อันนี้ก็ปล่อยไป
เนี่ยอันนี้ไม่มีที่ล็อกเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรสไลด์ได้ใช้ได้แล้ว เนี่ยมันไม่หลุดออกมาหรอกเนี่ยโอ้โหเนี่ย
เจ๊งเลยนะ
ก็เนี่ยบอกให้